สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางลาวทีวีนอยสตาร์ลาว HD นะคะ จากแม่น้องชมพู่ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณแม่น้องชมพู่ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ FC ได้ติดตามกันค่ะ และถ้าหากท่านใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม VIP นะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้าที่ ID Line ของแม่น้องชมพู่นะคะ DL0509PSA ค่ะ DL0509PSA นะคะ หรือว่าไปติดตามเพจแม่น้องชมพู่ 99 ได้เลยนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่ม VIP เพียงแค่ 150 บาทต่อท่านตลอดชีพค่ะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ในห้อง VIP ก็มีแนวทางวางให้ทุกหุ้นทุกหวย ไม่ว่าจะหุ้นรอบเช้ารอบบ่ายไทยเย็นไต้หวันฮานอยสตาร์ลาวสตาร์ลาว HD นะคะ ไปจนถึงฮานอยมัดรวมลาวพัฒนาและหวยรัฐบาลไทยค่ะ ดาวโจนส์สามรัฐนะคะ เยอะแยะอีกมากมายค่ะ ถ้าหากท่านใดสนใจก็แอดไลน์ได้เลยค่ะ DL0509PSA ค่ะ และเรามาเริ่มกันที่หวยลาวทีวีนะคะ งวดวันที่ 29 ธันวาคม 2564 ค่ะ ให้วิ่งรูด 1 และ 8 ฟัน 1 ชอบ 18 เจาะ 2 ตัว 10 12 14 80 82 84 02 04 24 และ 3 ตัวเม็ดเดี่ยว 218 ค่ะ และก็ตามมาด้วยลาว HD นะคะ ให้วิ่งรูด 4 และ 5 ฟัน 4 ชอบ 4 5 เจาะ 2 ตัว 41 46 49 51 56 59 16 19 69 และ 3 ตัวเม็ดเดี่ยว 145 ค่ะ และตามมาด้วยฮานอย HD นะคะ ให้วิ่งรูด 8 และ 9 ฟัน 9 ชอบ 98 27 เจาะ 2 ตัว 92 94 96 82 84 86 24 26 46 3 ตัวเม็ดเดี่ยว 298 ค่ะ และตัวนี้นะคะก็เป็นฮานอยสตาร์ค่ะ ให้วิ่งรูด 1 และ 2 ฟัน 1 ชอบ 12 เจาะ 2 ตัว 13 16 18 23 26 28 36 38 68 3 ตัวเม็ดเดี่ยว 821 ค่ะ และตัวนี้นะคะก็เป็นนอยทีวีค่ะ ให้วิ่งรูด 1 และ 7 ฟัน 7 ชอบ 71 เจาะ 2 ตัว 72 73 75 12 13 15 23 25 35 3 ตัวเม็ดเดี่ยว 371 ค่ะ แนวทางหวยวันนี้จากแม่น้ำหนึ่งนะคะ ฝากไว้ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังค่ะ ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ